Brewdog prama violets New England ไอ พี เอ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเบียร์ที่มาจาก Brewdog Brewery ก่อตั้งด้วยคุณเจมส์วัตแล้วก็คุณมาร์ตินดิกกี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เลย ที่เมืองฟอสเซอร์ประเทศสกอตแลนด์ ก็โรงเบียร์โรงนี้เนี่ยเขามีพันธกิจของเขาอยู่ก็คือเขาจะทำให้คนอังกฤษเนี่ยหรือว่าคนทางฝั่งยุโรปมาหลงไหลในคราฟต์เบียร์ ก็เลยทำให้เป็นโรงงานที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมเกี่ยวกับคราฟต์เบียร์ในฝั่งอังกฤษแล้วก็ยุโรป ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทาง BrewDog เองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ก็กลายเป็นคราฟต์เบียร์เบอร์ต้นๆของทางยุโรป จริงๆก็จะนับว่าเป็นเบอร์หนึ่งของยุโรปก็ว่าได้ สำหรับเบียร์ตัวนี้เนี่ยที่เป็น Brewdog prama violets New England ไอ พี เอ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในมือผมเป็นขนาด สี่ร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร เบียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นการรวมตัวกันนะครับ ระหว่าง BrewDog กับ Swizzels ก็คือบริษัทแบรนด์ขนมสุดคลาสสิกนะครับของที่อังกฤษเป็นผู้ผลิตขนมที่มันเป็นเม็ดสีม่วงๆนะครับ แล้วก็เรียงกันเป็นแถวๆ แล้วก็ห่อกระดาษฟอยล์ไว้ ที่อังกฤษเนี่ยเขาว่ากันว่าดังมากนะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็เลยเอามา featuring กัน X กันว่าอย่างนั้นเถอะ ในส่วนของกระป๋องเป็นสีม่วงสลับกับชมพู ผมไปดูจากรูปของขนมตัว prama violets มาละ คือเป็นสีเดียวกันเลย คือเอกลักษณ์ก็คือเป็นสีม่วงนะครับ ผมต้องบอกตามตรงว่ายังไม่เคยได้ชิมไอ้ขนมอันนี้ แต่ว่ามันเป็นการรวมตัวกันของระหว่างสองแบรนด์ยักษ์ใหญ่ งั้นเรามาลองชิมกันดู สำหรับหลังจากที่เราเทลงมาแล้วเนี่ย เบียร์ตัวนี้เนี่ยออกเป็นสีเหลืองทองขุ่น ฟองสีขาวละเอียด คงตัวอยู่นานเลย มีพายฟองที่เป็นเม็ด bubble เนี่ยขึ้นออกจากก้นแก้วอยู่พอสมควร ส่วนกลิ่นเนี่ยผมได้กลิ่นออกเป็นทางดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นของ prama violets หรือเปล่า ตามด้วยกลิ่นของ hop โทนที่เป็นผลไม้เมืองร้อนนะครับ ผมได้ออกเป็นส้มกับเสาวรส ถ้าลองดมสักสองสามครั้งดู รสชาติเนี่ยก็ออกมาในทิศทางเดียวกับกลิ่นที่ได้ จะมีกลิ่นของดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่ที่ผมยังอธิบายไม่ได้นะครับ จะมีรสชาติของรสส้มที่เป็นสีซัดซี่ออกไปทางโทนเลยเลยไปทางเสาวรสก็จะออกไปในโทนฝั่งนั้น พอดื่มเข้าไปเนี่ยตัวเบียร์เนี่ยมีความซ่ากลางนะครับ แล้วก็มี body กลางนะครับ ไม่ขมมากด้วย เป็นในแบบที่ดื่มง่ายๆสบายๆในสไตล์ของ BrewDog ของเขาเอง สำหรับเบียร์ตัวนี้เนี่ยโดยภาพรวมก็เป็นเบียร์ที่ดีตัวหนึ่งเลยครับ ผมชอบนะ เพราะว่าดูทาง BrewDog เขามีเอกลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่แปลกออกไป สุดท้ายแล้วเบียร์ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการทานกับ เมนูง่ายๆ อย่างเช่นปลาย่าง ไก่ทอด ไก่ย่าง แบบนี้ก็น่าจะเป็นเมนูที่ดีครับ Brewdog prama violets New England ไอ พี เอ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ